คำเตือนคุณต้องดูคลิปนี้ให้จบไม่งั้นคุณจะโดนเพลเน็กและสมัครทุกรายอาทิตย์ ถ้าไม่ยกเลิกวิธีการยกเลิกแปะไว้ให้แล้วใต้ล่างคลิปไปทำการแก้ได้ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนเติมเกม Free Fire คุ้มๆกันดีกว่านะครับในปี 2025 กลางเดือนสิงหาคมนะห่างหายกันนานมากๆนะสำหรับใครที่จะทำตามคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกอัปโหลดลงนะแสดงว่าคลิปนี้ทำสำเร็จนะ นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสิ่งที่เพื่อนๆนะครับจะต้องมีก็คือการเติมของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะจะมี ทรูมันนี่ Wallet นะแล้วก็ เกม Free Fire นะครับที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่4 เพชรไม่รู้จะสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะถ้าทำได้จริงเนี่ยก็คงจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยแล้วกันนะว่าถ้าเราทำการเติมไปแล้วนะเราจะได้กี่บาท ตัวที่ผมเล็งๆไว้นะครับจะเป็นตรงนี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะสำหรับการเติมอยู่ที่35 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ตามนี้หรือเปล่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับใครที่จะตามคลิปนี้นะครับจะต้องมี ทรูมันนี่ Wallet นะครับแล้วก็การเติมของเราสำหรับตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆกดมาที่ ทรูมันนี่ Wallet ได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะทำการเติมนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน ทรูมันนี่ Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเอาออกนะครับก็คือเงินในบัญชีนะครับให้เหลือน้อยที่สุดนะครับให้เหลือต่ำกว่า 5 บาทนั่นเองนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะสามารถทำได้ไหมก่อนอื่นเนี่ยผมเดี๋ยวทำการโอนตังออกจากบัญชีก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการโอนตังออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะสังเกตดูนะผมมีอยู่ที่6 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับกดมาที่ทั้งหมดได้เลยนะครับกดคลิกที่ดูทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยนะครับจะมี ทรูมันนี่ Coin นะจะมี ทรูมันนี่ Coin อยู่นะตรงด้านล่างนะครับ ทรูมันนี่ Coin จะอยู่ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสามารถทำได้ไหมตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่604คะแนนนะครับก็คอยของผมนี่จะหมดเดือน กันยาวันที่30นะครับผมต้องใช้ให้หมดนะครับพอดีว่า ถ้าเราไม่ใช้ก็จะหายไปเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก็คือ ทรูมันนี่ Coin นั่นเองคอยที่เราจะต้องใช้แลกนะตัวที่เราจะทำการใช้นะครับนี้ จะเป็น กิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ จะสามารถทำได้ไหมเมื่อสแกนจ่ายด้วย เพเน็ก สำเร็จนะครับ อันนี้จะเป็น เพเน็ก นะ ซึ่งเราจะใช้ตรงนี้นี่แหละนะครับ ในการเติม ทรูมันนี่ Wallet นะครับ ใครที่มีอยู่จะ หาสัญลักษณ์ตรงนี้ได้นะทุกคน นี่คำว่า เพเน็ก เงินติดมือนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะสามารถ ใช้ได้ไหม จะคุ้มหรือเปล่านั่นเองนะครับ กดแลกคูปองได้เลยนะ อันนี้ผมจะแลกคูปองก็คือเราจะใช้คูปองอยู่ที่ 30 คูปองในการแลกกดคลิกแลกได้เลยนะครับ มาดูนะว่าจะสามารถแลกได้ไหมนะครับ รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรดดำเนิน การตามเงื่อนไขตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการแลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูเงื่อนไขดูดีๆนะ เงื่อนไขนี้นะครับ จะหมดวันที่ 31 สิงหานะครับ และคอยของผมจาก 604 คะแนนนะครับ เหลืออยู่ที่ 574 คะแนนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเงื่อนไขของผมจะสามารถทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับทุกคน ก่อนอื่นนี่เราต้องกดกาออกกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่หน้าหลักของ TubeBuddy Wallet แล้ว ก่อนอื่นนะครับ เรา กดมาที่ตัวเกมของเรากันก่อนนะครับ ตัวเกมของ TubeBuddy Wallet นั่นเองนะครับ เฮ้ย ของ Free Fire ของ Free Fire นะครับ ใครที่จะทำการเติมนะ ตอนนี้นะครับผมก็เข้าสู่ตัวเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหม เราจะทำการเติมนี่จะเป็นบัตร สำหรับสมาชิกหรือเปล่านะทุกคนที่เป็นสมาชิกรายสัปดาห์แบบมินิแบบมินินะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสามารถทำได้ไหมกดคลิกสมัครไปก่อนนะ จัดการนะครับ อันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับ เราเลื่อนลงมา เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เราจะต้อง คลิกเป็น ทรูมันนี่ Wallet นะทุกคน เพิ่มเป็น ทรูมันนี่ Wallet นะครับ เบอร์ที่เพื่อนๆทำการชำระเงินนะ อันนี้ไม่รู้ว่าขึ้นหน้าจอสีดำไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเป็น TubeBuddy Wallet ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ จะสามารถทำได้ไหมกดคลิกดูดิทุกคน เฮ้ย ได้ไหม ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะทุกคน เดี๋ยวมาดูดิ ไม่เป็นไรกดคลิกไม่เป็นไรนะครับ ไม่รู้ว่าสามารถเติมได้หรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการล็อกอินในแต่ละวันของเรา สำหรับใครที่ทำการกดคลิกนะ ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยจากตอนแรกนะที่เรามีอยู่ที่ 84 เฮ้ยจาก 4 เพชรใช่ไหม จะไม่ผิดมีอยู่ 4 เพชรนะรอบแรกนะต่อมาก็เพิ่มมาเป็น 84 เพชร เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าทำยังไงถึงจะได้นะทุกคนแล้วมันได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตัวด้านบนสุดเรามาดูกันดีกว่านะครับนี้เราได้ทำการเติมไปเป็นที่เรียบร้อย เติมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณจ่ายเงินนะครับอยู่ที่ 35 บาทนะครับผ่าน Google Play นะครับด้วย เพเน็ก นะครับคุณได้รับอยู่ที่ 30 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะทำยังไงต่อนะครับจะทำยังไงต่อนะดูคลิปให้จบนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ ทรูมันนี่ Wallet ได้เลยอันนี้ก็คือเราสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นะครับเราก็กดมาถึงตอนนี้นะครับกดมาถึงตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสังเกตดูนะเรามีเงินเพิ่มเป็น 36 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูที่รายการของเรากันดีกว่านะครับสังเกตดูนะจากที่เราเสียไปนะครับจาก 35 บาทเริ่มแรกนะ 35 บาทนะครับ ทำไมเราถึงสามารถทำได้เนื่องจากเรามีสำหรับคูปองนะทุกคนที่เป็นเงินคืนนะครับจากโปรโมชั่นแลก 30 คอยนะครับอันนี้รับสิทธิ์เงินคืนอยู่ที่ 30 บาทเมื่อกลับมาจากการใช้ เพเน็ก นั่นเองนะครับก็คือเราใช้เงินอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ทำมาถึงตอนนี้แล้วนะครับอันนี้นะครับผมจะสอนวิธีนะครับสำหรับยกเลิก เพเน็ก ใช้เงินคืนสำหรับ เพเน็ก ให้นะครับ ตัวที่2นะครับเพื่อนๆจะต้องไปยกเลิกใน Play Store นะครับย้ำจะต้องไปยกเลิกใน Play Store นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ทำตามตัวที่1นะครับก็คือคืนเงินนะครับไม่คืนเงินนะครับไม่คืนเงินอันนี้เพื่อนๆจะโดนดอกเบี้ยนะอันนี้เพื่อนๆต้องไปดูคลิปด้านล่างเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ ตัวที่2นะครับเพื่อนๆกดไปคลิกลิงก์ที่2จะเป็นการสอนเพื่อนๆนะครับทำการยกเลิกนะครับภารกิจรายสัปดาห์นะทุกคนก็คือตัวที่เราสมัครนั่นแหละถ้าเราไม่ยกเลิกเราจะต้องเสียทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะใครที่จะทำตามนะครับเพื่อนๆจะต้องทำ2เงื่อนไขนี้หลังจากที่เพื่อนๆเติมสำเร็จแล้วนะครับโอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปทำตาม2คลิปนี้ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเพื่อนๆไปดูได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ